ด่วน ซันนี่ ยูโฟร์ อดีตนักร้องชื่อดังค่ายคีตาเสียชีวิตในคอนโดห้องพัก สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ด่วนวงการบันเทิงเศร้าซันนี่ยูโฟร์อดีตนักร้องชื่อดังค่ายคีตาเสียชีวิตกระทันหันในห้องพักที่คอนโด เพื่อนร่วมวงการแจ้งเบื้องต้นดับเกิดจากอาการช็อก ซึ่งก็นับว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงและความเสียใจต่อแฟนคลับและผู้ที่ใกล้ชิด โดยเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมมีรายงานข่าวว่าซันนี่ยูโฟร์หรือญาณวุฒิสุทธิวาทอดีตศิลปินชื่อดังค่ายคีตาเอนเตอร์เทนเมนต์ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันภายในห้องพักคอนโด ย่านทาวน์อินทาวน์โดยนิกยูโฟโพสต์ระบุว่าซันนี่ยูโฟเสียแล้วนะครับ รายละเอียดตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรมาก ทราบแต่ว่าช็อกในห้องที่คอนโดนั่นเอง ยังไงจะแจ้งความคืบหน้าให้เพื่อนๆทราบอีกทีนะครับผม ซึ่งทางนี้อาสากู้ภัยร่วมกตัญญูเปิดเผยข้อมูลว่าได้รับแจ้งความช่วยเหลือเหตุชายหมดสติที่ห้องพักในคอนโดแห่งหนึ่ง ย่านทาวน์อินทาวน์เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบก็พบว่าคนดังกล่าวเสียชีวิตแล้ว และเมื่อตรวจสอบคือซันนี่ยูโฟหรือนายยานวรุษสุทธิวาฒนั่นเอง โดยญาติให้ข้อมูลว่าพบซันนี่ยูโฟนอนคว่ำหน้าหมดสติอยู่ในห้องพัก เมื่อเข้าช่วยเหลือก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว จึงแจ้งความขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตโดยละเอียดยังไม่สามารถระบุได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่และอาสาจะนำส่งนิติเวชเพื่อให้แพทย์ชันสูตรหาสาเหตุตามขั้นต้นดังกล่าวตามกฎหมายต่อไป ซึ่งทางเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่ซันนี่ยูโฟและขอแสดงความเสียใจจากการจากไปของพี่ซันนี่ยูโฟอย่างไม่มีวันกลับ